เออ หอม ชื่นใจ โอ้ ชื่นใจ ชื่นใจเนาะ เท้าน้อยๆ ของเธอก็หอมเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ หอม โอ้ หอม ไม่ไหว อ๋อ หอม อ๋อ หอม อ๋อ หอม หอม รักแม่ รักแม่ใช่ไหม รักแม่ โอ้ รักแม่เลย รักแม่เลย รักแม่ โอ้ รักแม่เลย รักแม่เลย รักแม่ โอ้ ชื่นใจ ไม่ไหวแล้ว อ่ะ ชื่นใจอีก ชื่นใจอีก อ่ะ ชื่นใจแล้ว อ่ะ ชื่นใจ หอม ชื่นใจ ไม่ไหวแล้ว หอม อ๋อ หอม อ๋อ ถีบ พอแล้ว เดี๋ยวขี้เกลือขึ้นนะ อยากเล่น